สวัสดีครับ คลิปนี้มีพระสมเด็จหลวงพ่อกวนมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่พลาดชุดที่แล้วนะนะครับเดือนที่แล้วนี่หยิบเป็นพิมพ์เล็กนะครับ วันนี้มีพิมพ์กลางสภาพสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ สมเด็จเขี้ยวแก้วพิมพ์กลางนะครับ สุดยอดมวลสารขอเหล็กไหลจากเทวดานะครับหลวงพ่อกวนวัดตะเคียนทองทารามจังหวัดระยองนะครับ พิมพ์กลางขนาดพอดีนะครับฐานสามชั้นหูใบสีนะครับเนื้อนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะนะครับเราดูเห็นไหม วงแขนแบบเนี้ยนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมเลยนะครับสวยๆ นะครับ สุดยอดประสบการณ์นะปืนยิงไม่ออกนะครับขึ้นชื่อมหาอุดหยุดกระสุนเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวนนะนะครับองค์นี้นะผมเปิดไว้สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับพิมพ์กลาง องค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับนี่เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไปอยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ ของดีเมืองระยองนะครับสมเด็จหลวงพ่อกวนวัดตะเคียนทองทาราม